ท่ามกลางปัญหาสุขภาพมากมายที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกันอยู่นะครับ มันมีภัยเงียบอย่างหนึ่งที่ส่งผลกระทบมหาศาลเลย แล้วก็อาจจะซ่อนอยู่ในจานอาหารของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เรียกว่าอาหารแปรรูปขั้นสูงกัน เคยลองตั้งคำถามกันไหมครับว่า เอ๊ะ อะไรคือตัวการสำคัญที่ทำให้โรคอ้วน เบาหวาน แล้วก็โรคหัวใจมันระบาดไปทั่วโลกพร้อม ๆ กันแบบนี้ คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นการสำรวจของเราในครั้งนี้ และคำตอบที่งานวิจัยทั่วโลกต่างก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเลยก็คือ อาหารแปรรูปขั้นสูง หรือที่เรียกกันว่า Ultra-processed foods ตัวย่อก็คือ UPFs นั่นเองครับ เอาล่ะ แล้วเจ้า UPFs ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันซับซ้อนกว่าแค่คำว่าอาหารขยะที่เราคุ้นเคยกันอยู่เยอะเลย คือตามหลักการจำแนกประเภทอาหารที่เรียกว่า NOVA ซึ่งเป็นมาตรฐานที่นักวิจัยทั่วโลกเขาใช้กันเนี่ยนะครับ UPFs ไม่ได้หมายถึงแค่อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะ แต่คำจำกัดความของมันคือ ผลิตภัณฑ์จากโรงงานอุตสาหกรรมที่สร้างขึ้นจากสารสกัดต่างๆ ไม่ใช่อาหารที่มาจากธรรมชาติจริงๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีก ลองดูการเปรียบเทียบนี้กันครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคืออาหารแปรรูปน้อยที่สุด อย่างเช่น ผักสด หรือเนื้อสัตว์แช่แข็ง ที่การแปรรูปมีไว้เพื่อถนอมอาหารเท่านั้นเอง แต่ฝั่งขวานี่สิครับ คือ UPF ที่กระบวนการผลิตมันทำลายโครงสร้างเดิมของอาหารจนแทบไม่เหลือ แล้วก็ถูกออกแบบมาให้อร่อยเข้มข้นจนหยุดกินไม่ได้ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่น่าประหลาดใจที่สุดเลยนะครับ คือนอกเหนือพวกขนมกรุบกรอบ หรือน้ำอัดลมแล้วเนี่ย UPF ยังรวมถึงอาหารที่หลายคนอาจจะคิดว่าดีต่อสุขภาพด้วยซ้ำ อย่างเช่นโยเกิร์ตปรุงแต่งรส ซีเรียลอาหารเช้า หรือแม้กระทั่งเนื้อสัตว์จากพืชหลาย ๆ ชนิดเลยครับ ทีนี้เราลองมาดูหลักฐานชิ้นสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าปัญหานี้มันใหญ่แค่ไหนกันดีกว่า นั่นก็คือการที่อาหารเหล่านี้กำลังยึดครองโลกอย่างรวดเร็วจริง ๆ ครับ ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแคนาดาที่การบริโภค UPFs เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว หรืออย่างในสเปนที่พุ่งขึ้นเกือบ 3 เท่าในเวลาแค่ 20 ปี นี่มันไม่ใช่แค่แนวโน้มธรรมดาแล้วนะครับ แต่มันคือการปฏิวัติพฤติกรรมการกินของผู้คนทั่วทั้งโลกเลย และที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ ปัญหานี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศที่ร่ำรวยอีกต่อไปแล้ว กราฟนี้ชี้ให้เห็นชัดๆ เลยว่า ยอดขาย UPF เนี่ยเติบโตเร็วที่สุดในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา นี่คือพายุสุขภาพลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นทั่วโลกเลยครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมอาหารพวกนี้ถึงอันตรายนักล่ะ คำตอบที่ได้อาจจะน่าแปลกใจนะครับ เพราะมันไม่ได้มีแค่เรื่องน้ำตาลหรือไขมันอย่างที่เราคิดกัน กลไกการทำลายสุขภาพของ UPF นี่มันซับซ้อนมากครับ อย่างแรกเลยคือ มันมีสารอาหารที่ไม่สมดุล 2 คือมันถูกออกแบบมาให้อร่อยจนเรากินเพลินเกินพอดี 3 คือมันเข้ามาแทนที่ผักผลไม้ดีๆ ในมื้ออาหารของเรา และสุดท้ายคือมันอาจจะมีสารเคมีเจือปนจากทั้งกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ด้วย 500 ตัวเลขนี้สำคัญมากครับ เพราะมันมาจากงานวิจัยของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ ที่พบว่าคนเราจะกินอาหารที่เป็น UPFs มากกว่าอาหารปกติถึง 500 กิโลแคลอรี่ต่อวัน โดยที่ไม่รู้ตัวเลย ทั้งๆที่อาหารทั้งสองชุดเนี่ยมีสารอาหารเท่ากันเป๊ะๆ นี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากว่า ตัวอาหารเองนี่แหละครับ ที่กระตุ้นให้เรากินเยอะขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องวินัยอย่างเดียว แล้วพอเรากินมากขึ้นแต่ได้สารอาหารน้อยลง ผลลัพธ์ที่น่ากลัวก็ตามมา นั่นก็คือความเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจเลยทีเดียว ตารางนี้คือบทสรุปจากการรวบรวมงานวิจัยเป็นร้อยร้อยชิ้นเลยนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันชัดเจนมากๆ ก็คือ การกิน UPFs เยอะสัมพันธ์โดยตรงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของโรคเรื้อรัง แทบจะทุกชนิดเลย ตั้งแต่โรคอ้วน เบาหวาน โรคหัวใจ ไปจนถึงภาวะซึมเศร้า นี่คือหลักฐานที่หนักแน่นจนยากที่จะปฏิเสธได้จริง ๆ ครับ และเมื่อให้เห็นภาพชัดแบบสุดๆ เลยนะครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้ คือจะบอกว่าผลกระทบของอาหาร UPF เนี่ย มันรุนแรงพอๆ กับประโยชน์ของอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเลย แค่ว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ฝั่งหนึ่งเหมือนเป็นยาพิษที่คอยเพิ่มความเสี่ยง ส่วนอีกฝั่งก็เป็นยาดีที่ช่วยป้องกันโรค พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับ เราสามารถสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เป็น 3 ประเด็นหลักๆ เลย ข้อสรุปก็คือ 1. อาหาร UPF กำลังเข้ามาแทนที่อาหารดั้งเดิมที่ดีต่อสุขภาพทั่วโลก 2. การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณภาพอาหารโดยรวมของเราแย่ลง และ 3. ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือความเสี่ยงต่อโรคร้ายต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ และบทสรุปที่ทรงพลังนี้ก็มาจากวารสารการแพทย์ชั้นนำอย่าง The Lancet ที่ระบุเอาไว้ชัดเจนเลยว่า การที่อาหารแปรรูปขั้นสูง เข้ามาแทนที่รูปแบบอาหารดั้งเดิม คือปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญของภาระโรคเรื้อรังทั่วโลก นี่คือการยืนยันถึงความรุนแรงของปัญหานี้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ เมื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่ามันคือปัญหาจริงหรือเปล่า แต่คือเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง การเปลี่ยนแปลงอาจจะเริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะครับ แค่การลองพลิกดูฉลากโภชนาการในครั้งต่อไปที่เลือกซื้อของ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพของเราทุกคนก็เป็นได้ครับ